Section นี้จะชื่อว่าจับฉ่าย คือเรามีอะไรน่าสนใจเราก็จะเอามาคุย อย่างเช่นอันนี้ <laughs> คือไม่มีอะไรเลยนอกจากมีม มาแล้วเดี๋ยวเราจะพอมันเยอะๆ เดี๋ยวมันจะเป็น compilation of meme คือภาพในหัวเนี่ยถ้าแบบรวมกันสักแบบ <laughs> สี่ไลฟ์ห้าไลฟ์ก็น่าจะสนุกแล้ว เมื่อเรามีเกมเก่าๆ มากมายในสต็อก สิ่งที่เราทำคือเล่นเกมเก่านั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ <laughs> ซื้อเกมใหม่มันอีก โอ้โห Steam Winter Sale นี่คือแบบโดนไปหลายร้อยหลายพันมาก <laughs> แบบสุดจัดๆ ก็นั่นแหละฮะ แล้วปีนี้ก็หวังว่ามันจะน้อยลง แต่ก็ซื้อต่อไปอยู่ดี ต่อมาอันนี้คือเกมที่มีแนวโน้มว่าน่าจะออก สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก จี ที เอ หก Witcher สี่ Mafia The Old Country Death Stranding สอง แล้วก็ Assassin's Creed Shadow อันเนี้ยในในบรรดาเกมพวกเนี้ยมันมีแค่ Assassin's Creed Shadow ที่ประกาศวันวางจำหน่ายก็คือ สิบสี่ กุมภาเนาะ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันเป็น ที บี เอ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ออกปีนี้ก็ได้ แต่เขาก็ยืนคือ Rockstar นี่ดูมั่นใจมากว่า จี ที เอ หก น่าจะออกปลายปีนี้ ส่วนเออมาเฟียก็ประกาศว่าจะออกปีนี้ ส่วน Death Stranding สอง ก็ ที บี เอ อาจจะเลื่อนได้ Witcher สี่ นี่ไม่น่าจะออกปี สองพันยี่สิบห้า แต่ทุกเกมก็คือเกมน้ำดีที่ฉันอยากจะลองเล่นมันเหมือนกัน ส่วน Assassin's Creed Shadow ก็เป็นเกมที่หวังว่ามันจะเป็นน้ำดีนะ เพราะยังไงซะ จะตามด่าตามเช็ดตามแซะยังไง เราก็ซื้อ Assassin's Creed เกือบทุกภาคอยู่ดีอะเนาะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก โดยเฉพาะจังหวัดที่ฉันอยู่นี่นนทบุรีคือ top สี่ ใครอยู่แบบสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพนนท์ก็ซะหน่อยนะฮะ ใส่มงใส่แมส แล้วก็เปิดเครื่องกรองอากาศเอาไว้ให้พร้อม ถ้าจะออกไปในที่โล่งแจ้งก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วย น่ากลัวจริงๆนะฝุ่นเนี่ยอ่ะแต่ก็สำหรับเราที่อยู่ในห้องแคบๆ แล้วก็เปิดเครื่องกรองอากาศก็คงไม่น่ากลัวมากขนาดนั้น เราไปกันต่อดีกว่า อันนี้ข่าวในงาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบห้า ในส่วนที่เราสนใจ PlayStation ลุยวงการหนังอย่างแรงมาก ซีรีส์ The Last of Us Season สอง ฉายเมษายนนี้ และนี่คือหน้าตาของแอบบี้ รวมถึงหนังที่สร้างจาก Horizon Zero Dawn มาแน่นอน หนังจาก Helldiver กำลังถูกสร้าง แล้วก็ Anime Ghost of Tsushima มาแน่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เริ่มจากโฉมหน้าของแอบบี้รับบทโดยเคทลิน เดเวอร์ในซีรีส์ The Last of Us Season สอง ประกาศฉายเดือนเมษายนนี้ อันเนี้ยมันมีสิ่งที่ฉันสนใจอย่างหนึ่งก็คือน้องจะกล้ามหรือเปล่า เพราะว่าตอนนั้นน่ะฉันจำได้เลยนะว่าอะไรนะ ไอคนสร้างของ Naughty Dog อ่ะเขาบอกว่าแอบบี้มันจะต้องเป็นหุ่นแบบนี้เพื่อความสมจริง ดูซิว่าเขาจะหานักแสดงที่เขาเรียกว่ามันสมจริงแบบนั้นได้หรือเปล่าเอ่ย ส่วนหนังจาก Horizon Zero Dawn เออ ฉันว่าน่าจะโอเค แต่วิธีคิดของเราก็คือวิธีคิดเกี่ยวกับ Horizon เนี่ยนะเหมือนเหมือนโลกเวทมนต์เหมือนพวก Potterhead อะก็คือทำอะไรมาให้มันดีหน่อยเคารพต้นฉบับเราก็ดูหมดแหละ เราชอบอยู่แล้วไงหนังจาก Helldiver อันนี้ยังไม่ได้เล่น เป็นวิธีของคนไม่มีเพื่อนก็เลย <laughs> ไม่ได้เล่นเกม co-op โคตรเศร้า แต่ถ้ามีหนังจากค่าย Sony ก็คงดูมั้ง และสุดท้าย Sony จับมือ Aniplex ดัดแปลงโหมดออนไลน์ Legend จาก Ghost of Tsushima เป็นเป็นอนิเมะ อ๋อ โหมด Legend มันเป็นโหมดแบบ Multiplayer Ghost of Tsushima มันไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักแล้วก็ ดี แอล ซี เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นการเพิ่ม lore ให้คนมาเล่นเกม Multiplayer มากขึ้น เหมือนกับพวก Arcane ที่เอาไว้แบบโปรโมท แอล โอ แอล หรือว่าอะไรประมาณนั้นนะเนาะก็ก็โอเคก็โอเค แต่สำหรับเราเราว่า Ghost of Tsushima ก็ก็เติมเต็มโดยตัวเกมของมันอยู่แล้วว่าเนื้อเรื่องของจินซาไคมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้ามีอนิเมะใหม่น่าดูก็ก็โอเคแหละ มาอันนี้เนี่ยสิ่งที่ฉันฉันอยากจะมาอวดตรรกะแปลกๆ แบบไปเจอมาก็เลยแบบเฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ภาพนี้เป็นภาพ trailer ของเกมใหม่จากค่าย Naughty Dog ก็คือเรื่องคือเกม Intergalactic นี่คือตัวเอกของเขาตะลุยอวกาศเป็นผู้หญิงกล้ามโตทรงแอบบี้และโกนหัวมา อ่า มันก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า เอ๊ะเราจะต้องเล่นเป็นตัวนี้จริงๆเหรอเขาเขาเขาตั้งเป้าหมายไว้ให้ใครเล่นอ่ะ เป็นผู้ชายผู้หญิงหรือเกมเมอร์ คิดว่าเกมเมอร์เขาอยากจะเล่นเป็นคนนี้กันเหรออะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็มีคนมาตอบว่าแหมตอนสมัยก่อนพวกเอ็งว่าเกม Crash Bandicoot ของ Naughty Dog มันดีอ่ะ เอ็งอยากเล่นเป็นหมาหรือไง อ้าวคราวนี้มันเป็นแค่ผู้หญิงอ่ะ เอ็งเหยียดเพศหรือไง ไม่อยากเล่นตัวละครหลักเป็นผู้หญิงเหรอ โทษทีนะ เออสำหรับคอมเมนต์เป็นแนวนี้นี่เราเราคิดว่าเราก็เล่นเป็นเอลอย ลาล่าครอฟหรือแม้กระทั่งเอลี่เนี่ย เราผ่านตัวละครที่เป็นผู้หญิงและดีๆ มามากมาย แต่อันเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดานะ <laughs> เป็นผู้หญิงที่ฉันไม่อยากเล่นเป็นคนนี้ด้วยอะอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างแปลกค่อนข้างแปลก แต่แต่อย่าเอาไปเทียบกับ Crash Bandicoot แล้วทำให้เราอยากเล่นเป็นหมาสิ อันนี้มันก็เกินไปผู้สาวเอ้ยอ่ะอีกสักอันอีกสักอัน โอ้โห และอีกสักอัน อันนี้ยาวเชียว อันนี้คือรายชื่อ Game of the Year จนถึงปัจจุบัน สิบ ปีที่ผ่านมา มันก็มีหลายเกมที่ฉันชอบแบบชอบจริงๆนะนะ อย่าง Witcher สาม เนี่ยชอบจริงๆ Breath of the Wild นี่ก็ Breath of the Wild นี่ก็รู้ Breath of the Wild กับ Sekiro นี่อยู่ใน tier เดียวกันกับที่ฉันคิดก็คือ มันเป็นเกมที่ดีมากเลยแต่ว่าไม่ค่อยถูกจริตเราเท่าไหร่ Breath of the Wild เนี่ยไม่ถูกจริตด้วย controller ล้วนๆ ฉันจะมีแนวคิดอย่างหนึ่งที่ฉันไม่ค่อยชอบ ฉันไม่ค่อยชอบเกมที่เป็น Game of the Year แต่เป็นเกม Exclusive เพราะว่าฉันไม่ค่อยชินกับเรื่องพวกนั้น สวัสดีครับพี่ธานุ้ยสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มา เร็วเชียว เดี๋ยวก่อนเราเล่นเดี๋ยวเราจบเรื่องนี้แล้วเราก็เล่นกันแล้ว Zelda เนี่ย รู้เลยว่ามันเป็นเกมที่ดีมาก แต่ฉันไม่ชอบการ control บน Nintendo Switch โดยเฉพาะ Switch ตัวแรกอะเพราะ Zelda ออกปี สองพันสิบเจ็ด มันต้องมันยังไม่ใช่ Switch โอ แอล อี ดี อะซึ่งฉันไม่ค่อยชอบการเล่นเกมบน Nintendo Switch ก็เลยแบบ เออ คือมันเป็นเกม Triple A แน่นอน ดีไซน์มันดี แต่ว่ามันกลายเป็น เอ้าทำไมเราต้องมาเล่นบน Nintendo Switch เครื่องเล็กๆ แล้วเวลาถือก็หนักอะไรพวกเนี้ยเนาะเฮ้ย God of War อันนี้เท่าที่เห็นมาเป็นเกมที่ดี แต่เดี๋ยวเราจะเล่นต่อจาก Horizon สอง ภาค Sekiro เล่นไปแล้ว ไอ้ Sekiro นี่เป็นปีที่ฉันค่อนข้างผิดหวังนิดหน่อย เพราะว่าฉันเชียร์ Death Stranding มันง่ายกว่าเข้าถึงได้ดีกว่า อาจจะน่าเบื่อกว่าสำหรับหลายๆคน แต่ Sekiro ก็ไม่ใช่เกมสำหรับทุกคน สองพันยี่สิบ The Last of Us สอง อันนี้ก็เป็นปีที่ฉันหงุดหงิดเหมือนกัน เพราะว่าฉันเชียร์ Ghost of Tsushima มันเข้าถึงคนมากๆได้มากกว่า ดูเหมือนว่าถ้าฉันเป็นคนเลือกเกม of the Year เนี่ยนะ ฉันจะเชียร์เกมที่มันเข้าถึงกลุ่มคนได้มากๆ หนึ่งคือฉันเกลียดเกม Exclusive เพราะว่าเราจะต้องไปเล่นบน controller ที่เราไม่ชินไง และสองคือฉันชอบให้แบบเกม of the Year ควรเป็นเกมที่แบบใครๆก็ก็เข้า enjoy กับมันได้อะไรประมาณนี้ It Takes Two นี่เป็นเกมแบบนั้นนะ Elden Ring ก็สองเหมือน Sekiro อ่ะ เป็นเกมที่ ความ Open World เกือบจะขายเราได้แล้ว แต่ไม่ยากชิบเป่งเลย <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าเข้าถึงเราไม่ได้ ปีนั้นเราก็แอบเชียร์ God of War Ragnarok นะ เราว่า God of War Ragnarok มันแอบแอบดีกว่าภาคบอยด้วยซ้ำอ่าแต่เดี๋ยวเราคุยกันละเอียดตอนที่เราเล่นเกมนี้กันก็แล้วกัน แต่ถ้าพูดจริงๆเนาะ Baldur's Gate สาม ก็ Baldur's Gate สาม เป็นเกมที่เข้าใจยาก แต่ว่าไม่ใช่เกมที่ยากจนคัดคน มันเล่นง่ายๆก็ได้เล่นตลกก็ได้เล่นตึงๆแบบ Tactical Mode ก็ได้ Astrobot มันก็เกือบจะเป็นเกมแบบนั้นแหละ เสียอย่างเดียว แม่ง Exclusive พี เอส ห้า น่าหงุดหงิดมาก แต่ใครที่ไม่ไม่มีผลต่อการโดน Exclusive ก็แล้วแต่นะสำหรับฉันก็คืออันนี้เป็นความคิดเห็นของฉันว่าฉันไม่ค่อยชอบเกม of the Year ที่เป็น Exclusive อะมันควรจะเข้าถึงคนได้มากๆ มากกว่าอะไรประมาณนั้น เกมที่เรารัก Assassin's Creed Shadow เลื่อนวันวางจำหน่ายไปอีกแล้ว จาก สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ที่จะชนกับ Monster Hunter Wilds พอดี ก็เลื่อนไปเป็น ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ก็เลื่อนไปประมาณเดือนหนึ่ง ก็ let them cook <laughs> เวลามีข่าวเกมประกาศเลื่อนก็ยังดีกว่าเกมที่ออกมาแบบผุๆพังๆ จากแฟนเกม Cyberpunk เรารู้เรื่องนี้กันดี มามา ก็นั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้นก็รอรอดู เขาอาจจะไอ้นี่ก็ได้นะ ใส่ mod เพื่อ <laughs> เปลี่ยนยาสุเกะให้เป็นชายชาวญี่ปุ่นปกติหรือเปล่า หรือขายเป็น skin อะไรก็เกิดขึ้นได้จากไอ้บริษัทนี้ แต่ก็หวังว่าจะมีอะไรที่ทำให้เกมมันดีขึ้น ไอ้เรื่องเนี้ยฉันแอบไปดู gameplay trailer ที่เขาปล่อยออกมา ที่บางคนมันชมว่าดีแต่ฉันว่าแอนิเมชันในการปีนป่ายมันแย่กว่าเดิมอีก คือนาโอเอะนี่คือจะตีลังกาแบบซุปเปอร์ตีลังกาไปไหนเป็นแบบซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์ตีนไก่ เราว่าพอภาค Unity ภาค Syndicate นี่มันอยู่จุดสูงสุดของการ parkour หลังจากนั้นเนี่ยนะก็ drop ลง drop ลง ฉันว่าหนักกว่าภาค Odyssey Origin Mirage อะไรพวกนี้อีกภาค Shadow เนี่ย หวังว่าใน gameplay จะไม่เป็นแบบนั้นแล้วกันเนาะโหตีลังกาแบบปั่นไปลูกข่างเลย ขึ้นกี่ตึกลงกี่ตึกตีลังกาหมดเลยอ่ะ gameplay Assassin's Creed Shadow อ่ะแต่นั่นก็คือสิ่งที่แบบแค่เราเห็นในตอนนั้นไง เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องมาดูตอนที่เกมออก หรือถ้าจะพูดถึงเกมนี้แบบเต็มๆก็ต้องพูดตอนเล่นจบใช่ไหม เพราะงั้นไว้ค่อยว่ากัน อย่างน้อยก็ต้องรอไปจนถึง ยี่สิบ มีนา ก็สัก สาม เดือน วี วี Channel มีเกมจีบสาวมาใหม่ครับ อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณริว อ่า เป็นไง เป็นไง ไปลองกันมาหรือยัง เกมจีบสาวใหม่ชื่อเกมอะไรเอ่ย ต่อมา อันนี้ อันนี้คือปิกาจูที่ไม่มีอะไรเลย มันแค่น่ารักดี <laughs> เรา เราเลื่อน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 ไปเจอปุ๊บ เออ เออ มันน่ารักดีก็เอามาแชร์ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนก็แล้วกัน <laughs> ต่อมา อันนี้เป็นแบบบรรดา Exclusive ตัวชูโรงของเกม PlayStation ที่ตอนนี้มาลง พี ซี กันเกือบหมดแล้ว ฉันละชอบ mechanic นี้จริงๆ ว่าเกมมันควรจะเข้าถึงคนได้เยอะๆ และจริงๆ จอย PlayStation เนี่ยมันใช้กับ พี ซี ได้แบบชัดเจนอยู่แล้ว เพราะงั้นไม่น่า คือเดี๋ยวเราก็จะลองเล่นกันให้หมด ตอนนี้เดี๋ยวที่โปรเจกต์ที่อยู่ในทางก็คือ Horizon Forbidden West God of War Ragnarok เนี่ยซื้อมาแล้ว ส่วนที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะมาเล่นในไลฟ์หรือเปล่าหรือเปล่า เพราะว่า ที แอล โอ ยู The Last of Us นี่มันก็เล่นไปแล้ว แต่ถ้ามาเล่นในไลฟ์มาคุยกันก็เป็นอีก feeling หนึ่ง ถ้าตั้งใจจะทำคลิปก็คงทำแล้วมั้ง Ghost of Tsushima Days Gone ก็ซื้อมาแล้ว ตอนนี้ Exclusive PlayStation ทั้งหมดก็ลง พี ซี เรียบร้อย เป็นสิ่งที่ฉันชอบมากเลย แล้วพอไปคุยกันในเว็บบอร์ดจริงๆอ่ะ ถ้าถ้าเป็น commu ของฝรั่งน่ะ เขาบอกว่าไอ้ commu ของ PlayStation เขาเขาไม่หยิ่งเรื่องนี้นะ เขาแบบเออดีเกมเกมแบบเกมไปลงหลายแพลตฟอร์มมากขึ้น เขาจะได้มีเพื่อนคุยเยอะขึ้น เพราะว่าสุดท้ายมันก็เพื่อนๆกันอ่ะ คนเล่น พี ซี คนเล่น PlayStation ถ้ามารู้จักกันนะนะ มันจะมีที่ฉันเห็นเยอะๆก็คือ community ไทยนี่แหละที่แบบ ว้าว PlayStation มันเป็นแบบสิ่งที่สูงส่งกว่า เพราะว่ามันมี Exclusive ส่วน พี ซี ก็บอกว่ามันสูงส่งกว่าเพราะสเปคมันแรง ทั้งๆที่ราคาก็แรงเหมือนกัน ก็เออ นั่นสิ นั่นสิ เกมชื่อ Hello สิบแปด Again ครับ เออ เออ เหมือน เหมือนเราจะเห็นใน ในหน้า Steam เหมือนกันเนาะ ไหน ขอลองดูหน่อยสิ อันเนี้ยแต่จริงๆฉันยังมี มีเกมอยู่ในสต็อกอยู่อะนะ ถ้า ถ้าจะเล่นเกมจีบสาวเนี่ยยังเหลืออีกสองเกมก็คือ My Destiny Girl กับ กับ Knowledge or No Lady Hello สิบแปด again เพิ่งมาวันสองวัน ผมไปกดมาเลย เนี่ยหรอ ก็โอเคอยู่หรือเปล่า เป็นเกมที่อ่าเราย้อนกลับไปอายุ สิบแปด อีกครั้ง ในช่วงเวลาที่เราอยู่ในมหาลัย เรื่องราวที่เปี่ยมไปด้วยความน่าจดจำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนที่สวยราวกับเทพธิดา สาวสุดเซ็กซี่ เพื่อนสมัยเด็กสุดน่ารัก ซี อี โอ สุดเฮี้ยบ หรือว่าคุณครูสุดใจดี จงอิ่มเอิบหัวใจไปกับสิ่งเหล่านี้และพลังงานแห่งวัยเยาว์และจงตัดสินใจเพื่ออย่าให้เสียใจในภายหลัง เอ้ย เอาเรื่องอยู่เด้อ น่าสนใจ น่าสนใจ แต่สำหรับฉันนะ ถ้ามันลดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เออแต่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ร้อยหนึ่งเหมือนกันเนาะ ก็ประหยัดไปร้อยหนึ่งถ้าจะเล่นนะนะ แต่ว่าถ้าลดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้ามันถึงจังหวะเวลาที่เราจะเล่นจริงๆ ซื้อราคาเต็มก็ได้ อ่ะ wish list ไว้ก่อนละกัน แต่มันไม่มีภาษาไทยเนาะ ปกติเกมเกมนี้แบบมันจะเกมแนวนี้เขาอาจจะแบบแอบใส่ Google ให้มันเป็นภาษาไทยมาให้ด้วย แต่ก็ไม่เป็นไร ดูรีวิวก็ค่อนข้างแพงเนาะ ถึงแม้จะได้มาตอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ off ใช่ ปกติเกมนี้มัน สองสามร้อย นี่ สี่ร้อยห้าสิบ ก็ก็คือแพงเหมือนกันเขาบอกว่าเนื้อเรื่องดี เพลงก็ดี มีความจีนมากๆ อ่า ซับอังกฤษหายไปในบางช่วง โอเค เกมที่ดี เพลงดี อ่าฮะ มีคนชมเยอะ แต่ขออ่านซิว่าถ้ารีวิวทาง negative นี่คนเขาว่าเรื่องอะไรกันบ้าง ไม่มี โอเค เพราะงั้นก็เป็นเกมที่น่าสนใจ แต่รีวิวแค่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม นี่อาจจะต้องรอไปอีกสักพักหนึ่ง ก็ดีก็ดี เพิ่งเข้ามาวันสองวันมั้ง ผมกดมาเลย เฮ้ย <laughs> โอ้โหถ้าไปเล่นมาเป็นยังไงนี่ ถ้าน่าเล่นก็บอกด้วยเนาะ แบบดีเท่าแบบ Love is All Around หรือว่า Charming Heart อะไรพวกนี้หรือเปล่า ถ้ามันดีเท่านั้นเราก็เราก็ซื้ออะแน่ๆ มาทิ้งไว้อีกสักเรื่องหนึ่ง เรื่องที่บ่งบอกถึงอายุของพวกเรา พวกเราหรือเปล่า หรือว่าฉันคนเดียวก็ไม่รู้ นี่คือปีนี้เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า หนังเหล่านี้ครบ ยี่สิบ ปีแล้ว Batman Begin โอ้ Batman Begin นี่คือแบบ Batman Nolan ใช่ไหมใช่ Batman Nolan เป็นถ้าเป็นหนังสามารถพูดได้ว่าเป็นหนังของ Warner Brother ที่ฉันชอบมากที่สุด หมายถึงต้องเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่ ดี ซี ที่ฉันชอบที่สุดอะหลังจากนั้นฉันไม่ชอบอะไรอีกเลยในค่าย ดี ซี Batman สามอันเนี่ยคือแบบสุดยอด Harry Potter and the Goblet of Fire อ๋อ Harry Potter ถ้วยอัคนีภาคสี่เฮ้ยภาคภาคนี้รู้สึกจะเป็น Spielberg ทำออกมาได้ god สุดๆ นี่ ยี่สิบ ปีแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ยี่สิบ ปี นี่ก็เป็นหนัง Warner Brothers เหมือนกัน เพราะว่า Harry Potter เป็นของ Warner ก็โหแปลว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วมันยุคทองของ Warner Brothers จริงๆ เนาะ Star Wars Star Wars ภาค สาม นี่คือภาค สาม แปลว่าภาค หก ก็น่าจะเป็น trilogy ที่ดีที่สุดอะเพราะว่าภาคแรกมันคือ สี่ ห้า หก ใช่ไหม แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม แล้วค่อยเป็น ภาคภาคเรย์สกายวอล์กเกอร์อะไรอย่างงี้โอเคนาเนียภาคแรก The Chronicle of Narnia ตู้เสื้อผ้าในตำนาน แล้วก็คิงคองภาคนี้ เอ้ยฉันชอบ เออยุคนั้นมันดีจริงๆเนาะครบละยี่สิบปี พอพอมาถึงยุคปัจจุบันนี่ในในยุคนี้ฉันยังดูหนังแบบ Box Office อยู่ แต่พอผ่านไป สิบ ปีเราก็จะเข้าสู่ Japanese culture มากขึ้นเรื่อยๆ เริ่มดูหนังแบบญี่ปุ่น ไม่ใช่ไม่ใช่หนังญี่ปุ่นแบบที่มีรหัสแบบนั้นนะ หมายถึงหนังญี่ปุ่นที่เป็นแบบหนังปกติอะโอเค ก็เป็นความทรงจำเรื่องเล็กๆในวัยเยาว์คอมใหม่ของฉัน ซี พี ยู สามสิบสอง core RAM สามสิบสอง กิก เอส เอส ดี สอง เทราไบต์แต่ก็ยังเล่น Minecraft แบบลง mod เต็มเหนียวไม่ได้ อันนี้ก็ไม่แปลก อ่ะ mod Minecraft เนี่ยนะ หนักมาก ยิ่งเป็นพวกแบบ shader หรืออะไรที่เป็นแบบ plugin ในเซิร์ฟเวอร์นี่ก็คือ อย่าประมาท ซี พี ยู ของตัวเองไปมันหนักจริงหนักจริง mod Minecraft เนี่ย หรือ mod Skyrim เกมอะไรที่ mod หนักๆเนี่ยนะ โอ้โห สมมติเกมเราสมมติคอมเราเล่น Cyberpunk ได้เล่น The Last of Us Part ทู ได้ ก็ยังไม่แน่ว่าจะเล่นเกมลง mod ได้ ถ้า mod หนักจริงๆก็อาจจะไม่ไหวก็ได้ ไปไปต่อ อันนี้อันนี้เป็นมีมของชาวโปรแกรมเมอร์ทะเลาะกับนักคณิตศาสตร์ <laughs> นักคณิตศาสตร์บอกความหมายของทางคณิตศาสตร์คือศูนย์ fac เท่ากับหนึ่งเฟ้ยก็ก็ศูนย์ fac เท่ากับหนึ่งโอเค ทฤษฎีพื้นฐาน ส่วนโปรแกรมเมอร์บอกว่าใช่สิ สัญลักษณ์แบบนี้ก็คือศูนย์ไม่เท่ากับหนึ่งยังไงเล่า <laughs> เอ้ยใช่ใช่ สอนทำ stream หน่อย หมายถึงหมายถึงไลฟ์ใช่ไหมอาจจะมีนะ อาจจะมีคลิปในอนาคตอาจจะมีไลฟ์อาจจะมีสอนทำไลฟ์สอนใช้ โอ บี เอส อะไรพวกนี้ อาจจะมีครับอาจจะมี แต่แต่รอในอนาคต เพราะว่าเวลาไลฟ์เนี่ยเราก็อยากเล่นเกมหรือว่าทำอะไรที่ไม่ต้องเรียบเรียงเยอะ อะไรที่มันเรียบเรียงฉันจะไปทำเป็นคลิปมาอย่างดีสำหรับแต่ละอันนะ ประมาณนั้นประมาณนั้น เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอ่าต่อมา อันนี้คืออะไร บริษัทอาซาฮีบริวเวอรี่ทำเครื่องดื่ม Future Lemon Sour เป็นเครื่องดื่มรสมะนาวที่มีมะนาวอยู่ในนั้นจริงๆ อันนี้ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าเครื่องดื่มกระป๋องที่มีมะนาวอยู่จริงๆนี่มันมีวันหมดอายุหรือเปล่า หรือว่าแบบดองไปดองมา กลายเป็นไวน์มะนาวอีกต่างหากอันนี้ก็น่าลุ้นนิดนึง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะประสบความสำเร็จอยู่นะ ขายในภูมิภาคโตไกโฮกุริกุ แล้วก็กิงกิ คือแบบขายดีอะ่ะ ใช้เวลาพัฒนามากว่า สาม ปีครึ่ง อยากลองเลย เอามาที่ไทยได้ไหม ผมไม่รู้เกี่ยวกับผมเลย <laughs> ฮะ คืออะไรเอ่ย ฉันอ่านประโยคเมื่อกี้ฉันก็งงเหมือนกัน อ่ะ ต่อมา โดราเอมอนเกิดปี สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ณ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เหลือเวลาอีก แปดสิบเจ็ด ปีก่อนที่โดราเอมอนจะถูกสร้างขึ้นมาจริงๆ อ่า แต่ว่าฉันก็ชั่งอกชั่งใจเหมือนกัน ในอีก แปดสิบเจ็ด ปีข้างหน้า <laughs> ฉันจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ฉันก็ร้อยกว่าปีแล้วถ้าแบบแปดสิบเจ็ด ปีข้างหน้าเนี่ย คงคงจะอยู่ดูโดเรมอนไม่ไหว แต่ว่าเราผมไม่รู้เกี่ยวกับคอมเลย อ๋อ อ่า เวลาดูสเปคคอมก็นี่ไง กด อ่าสมมติเราอยู่หน้าจอคอมเราใช่ไหม เวลาดูสเปคก็กดคลิกขวา แล้วก็อ๋อไม่ใช่ กดคลิกขวาที่แถบเนี้ย แล้วก็เปิด Task Manager แล้วก็ไปดูที่ Performance ซี พี ยู ของเราก็คลิกไปดูเนี่ย นี่ไงของเราอันนี้ Gen สิบสาม Intel หนึ่งสามห้าศูนย์ การ์ดจอเป็นอะไรก็เนี่ยคลิกคลิกไปดูเนี่ย อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ อะไรเงี้ย มันไว้เอาไว้ดูสเปคเนี่ยเอาไว้ดูอย่างนี้ แรมมีเท่าไหร่ก็ดู Memory อะไรเงี้ย อันนี้วิธีดูสเปคคอมแบบง่ายๆเนาะ อ่ะในไหนถามแล้วก็เลยแปะไว้เลยละกัน เราอาจจะอันนี้ยังเป็นช่วงจับฉ่ายฉันจะคุยเรื่องอะไรก็ตามเลยชิวๆแชทว่าอะไรมาฉันก็ว่าอย่างนั้นนะก็หวังว่าพอจะช่วยได้ อ่ะต่อมาแม่คนบางคนก็ต้องการแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรามีความสุข สิ่งเล็กๆน้อยๆนั้นคือ คอมราคา หกหมื่น <laughs> โอ้ my god อันนี้ก็เล็กน้อยที่ไม่น้อยเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห หกหมื่นนี่แพงมากนะ ซื้อคอมฉันได้ประมาณสามเครื่องได้ เออ ต่อมา อันนี้ฮายาโอะมิยาซากิ เป็นคำพูดของคนที่เป็นเจ้าของสตูดิโอจิบลิที่แบบทำเรื่อง Spirit Away คือแอนิเมชันดังๆทั้งหลาย ฉันว่ามันก็คือแบบประมาณดิสนีย์ฝั่งญี่ปุ่นนะเนาะเขาบอกว่าถึงมันจะฟังดูแย่ แต่การยอมรับก็เป็นทางออกเดียวสำหรับสถานการณ์อันเลวร้าย ใช่ อันนี้อาจจะตึงๆนิดนึง ก็ถ้าเราไม่ยอมรับว่าอะไรเป็นอะไรตามความเป็นจริง มันก็จุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาก็ยังไม่เกิดประมาณนั้นล่ะเนาะ เออ นี่คืออะไร อ๋อ ถ้าหากพวกคุณคิดว่ามีดอันนี้มันเป็นมีดหั่นชีส จริงๆแล้วมันเป็นมีดที่เอาไว้ปกป้องชีสจากคนอื่นต่างหาก อะไรมันจะรักชีสมากขนาดนี้กันล่ะเนี่ย อ่าทรงนี้ ต่อมาโดเรมอนเวอร์ชั่นเด็กเดินวงเล็บหรือบินไปจ่ายตลาด ต้องมาทำหน้าที่แทนโนบิตะเวอร์ชั่นเบี้ยวหนีคุณแม่ อ่า มีปี สองพันสาม กับปี สองพันสิบ รีเมคทีหนึ่ง มันเป็นแบบตอนสลับตัว เอามาให้ดูกันแบบน่ารักน่ารักว่าแบบมันมีโดเรมอนคอสเพลย์เป็นแม่บ้านด้วย เออเออ ความทรงจำในวัยเด็กจัดๆ ก็เนาะ ต่อให้มันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ สองพันสิบ อ่ะ นี่ก็ สองพันยี่สิบห้า แล้วอ่ะ <laughs> ขนาดเวอร์ชันใหม่ยัง สิบห้า ปีที่แล้ว แล้วไม่น่าเชื่อว่าแม่งเอ๋ย ฉันทันสองเวอร์ชันเลยอ่ะ <laughs> อ้ายแย่ละ อ่ะ ต่อมา โทรหามาได้นะ ถ้าหากว่าอยากคุยอ่ะ ซึ่งสิ่งที่เราทำนั้น ปิดเครื่อง Do not disturb ปิดเสียง แล้วก็มีเสียง missed call มา สี่สิบสาม สาย นี่สินะ สาเหตุที่คนบางคนก็เป็นโสดนะ ต่อมา สิ่งที่คนอายุ เก้าสิบสอง อยากจะบอก อยากจะแนะนำทางการเงิน ก็คือจงซื้อแหวนปลอมให้เมียเองซะ และเอาเงินที่เซฟได้จากแหวนปลอมนั้นน่ะ ไปซื้อคอเวตแทน <laughs> เอาไปซื้อรถ เดี๋ยวก่อนนะ แหวนเพชรมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่อย่างแรกมันต้องหาเมียก่อนหรือเปล่า เออ นั่นสิ เรื่องมันดูน่าเศร้ายังไงก็ไม่รู้ ต่อมา ฉันไม่รู้ว่าโพสต์นี้จำเป็นสำหรับใครหรือเปล่า แต่นี่อะ นกทูแคน ตัวเล็ก น่ารัก ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคน จบ <laughs> เอางี้เหรอ <laughs> อ่าบางทีหนึ่งร้อยองศาสำหรับแต่ละคนมันก็แตกต่างกันเนาะถ้าสำหรับ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสคือโอ้ my god น้ำเดือดหนึ่งร้อยองศาฟาเรนไฮต์อ๋อมันคือยี่สิบห้าองศาก็ปกตินี่ <laughs> ส่วนหนึ่งร้อยเคลวินแม่งยังไม่พ้นยังไม่พ้นจุดที่เป็นน้ำแข็งเลย นี่เราอยู่ในยุคที่ เอ ไอ จะครองโลกแล้วในขณะที่ เอ ไอ นั้นเอาโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ไปแล้วก็บอกว่าทำเองเดี๋ยวพ่อหนุ่ม <laughs> โอเคอาจจะยังอีกไกลนิดนึงกว่าจะครองโลกได้นะต่อมาอันนี้เป็นมุก Witcher อ๋อเหรออ๋ออันนี้เป็นสิ่งที่น่าคุยว่ามันจะมีคนจำพวกหนึ่งที่เห็น trailer Witcher สี่แล้วแล้วไม่ค่อยชอบส่วนหนึ่งอาส่วนหนึ่งที่เราเห็นด้วยนะส่วนหนึ่งที่มันสนุกของ Witcher สามอ่ะก็คือเราเล่นเป็นเกรอลแล้วเราสามารถแบบเที่ยวผู้หญิงได้อย่างแบบเต็มเหนียว roleplay ได้อย่างเต็มที่แล้วฉันว่าคนเล่น Witcher สามอ่ะยังไงซะนะก็ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงใช่ไหมแต่ว่า Witcher เป็นเกมเลือก choice และเราสามารถเลือกให้มันเป็นยังไงก็ได้เนี่ยอย่างอันเนี้ยมันเป็นตอนที่สิริได้เจอคนช่วยเหลือเธอคนหนึ่งซึ่งชอบเธอเป็นผู้ชายเราจำชื่อไม่ได้แล้วเป็นเป็นส่วนที่สำคัญเลยแหละเฮ้ยฉันหวังว่าผู้คนจะหยุดเคลมว่าสิริเป็นเลสเบี้ยนสักทีจริงๆแล้วสิริจะเป็นยังไงน่ะก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกยังไงเราสามารถเลือกว่าจะชอบผู้ชายก็ได้หรือว่าชอบผู้หญิงก็ได้หรือว่าเป็นไบก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะมองข้ามความเป็นไบของผู้คนไปไม่ได้แต่สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือจริงๆแล้วสิริก็เป็นตามที่เราตัดสินใจมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอะไรเงี้ยก็ถ้าไม่อยากให้เป็นไบก็ไปเลือกให้มันชอบผู้ชายหรือชอบผู้หญิงก็แล้วแต่เธอซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่สิริของแต่ละคนไงแต่ว่าอย่าข้ามอย่าก้าวข้ามความคิดเห็นของคนอื่นไปแบบนี้หรืออย่าบิดเบือนมันให้กลายเป็นอย่างอื่นไปด้วยนะเอ้ยอ่ะต่อมาโอ้เมียฉันทิ้งฉันไปเพราะว่าฉันมีปัญหาทางการเงินโอ้ตอนนี้เธอกลับมาแล้วล่ะเธอแค่อ๋อเธอมาเอากาแฟโถเฮ้ยคนก็เลยมาตอบว่าเออฉันว่านี่อาจจะไม่ใช่โพสต์ที่คนพิมพ์นะนี่หมาพิมพ์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เจ้านายกลับบ้านมาแล้วเจ้านายก็จากไปอีกแล้วอะไรอย่างงี้เออต่อมาอ๋อ โรงงานไอติมถ้ามีอะไรผิดแปลกออกมาก็แค่ทำลายมันซะโดยการกินมันเข้าไปแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าเออที่เบเกอรี่ก็เหมือนกันน่ะ <laughs> เฮ้ยโคตรเอาเฮ้ยฉันชอบมีมนี้มีมนี้มันเป็นมีมที่แบบคือเขาเรียกอะไรนะผู้หญิงนี่คือชอบเราแล้วก็เล็งเราแน่ๆนี่ไงเธอให้ทุกสัญญาณเท่าที่มันจะเป็นไปได้แล้วแต่สำหรับเราเด๋อเด๋อสำหรับมนุษย์เด๋อเด๋ออย่างเราคนหนึ่งนั้นก็คิดว่าอ๋อเธอใจดีจังเลยแต่ว่า <laughs> คือโดยธรรมชาติของความรักความชอบกันมันก็เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเราคิดเข้าข้างตัวเองเราก็ฉันเคยเข้าข้างตัวเองมาเยอะนะแล้วก็หน้าแหกมาแบบกระจุยกระจายเพราะฉะนั้นฉันก็จะคิดแบบนี้ต่อไปนั่นแหละเพราะฉะนั้นเออถ้าถ้าใครชอบเราจริงๆช่วยมาบอกกันตรงๆเด้อบอกกันตรงๆวันต่อมามีผู้หญิงมาบอกตรงๆตรงๆตรงๆอันนั้นก็เกินไป เอออันนี้น่าจะรูปสุดท้ายแล้ว เราจะแบบเว่นๆกันสักสิบนาทีแล้วค่อยเริ่มเล่นเกม เอยอันนี้เป็นช่วงเวลาที่เรากลับมาเล่นเกมเดิมอีกครั้ง เมื่อเราเปิดกลับมาเล่นเกมรักอีกครั้งทุกอย่างดูสดใสไปหมด จนกระทั่งเราไปถึง part นั้น อันเนี้ยแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไง moment นี้ในเกมอะมาบอกกันได้นะสำหรับฉันนะมีอยู่ประมาณสัก สอง เกมหนึ่งคือ Red Dead สองนี่แหละ จนถึง part ที่แบบ I'm afraid อะก็คือแบบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าต้องเล่น Red Dead แล้วกลับไปถึง part นั้นนะ คงตึงอะอีกเกมหนึ่งคือ Cyberpunk ถ้าทุกคนเคยเล่นแล้วรู้ว่าตอนจบมันเป็นยังไง เราก็จะบอกว่าตอนมันเป็นแบบเนี้ย เออ เป็น สอง เกมที่เรารู้สึกว่ามันจะมี part นั้นอยู่ part ที่แบบเราไม่อยากให้มันไปถึงเท่าไหร่ อ่ะ นั่นก็เป็นการพูดคุยแบบจับฉ่ายของเรา